กลางผืนดินที่ร้อนระอุของ Great Victoria Desert ในประเทศออสเตรเลีย หนึ่งในทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดินแดนที่พระอาทิตย์แผดเผาทุกสิ่ง เป็นสถานที่สุดโหดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยอุณหภูมิสูงกว่า 45 องศาเซลเซียส ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีผู้คน และไม่มีทางให้หนี มีพ่อลูกคู่หนึ่งที่คิดว่า พวกเขากำลังจะมีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้ว ทุกอย่างก็พังทลายลงในพริบตา นี่คือเรื่องราวของแมทธิว แม็กกัฟและแชนนอน ลูกสาวตัวน้อยของเขา
สำหรับแมทธิว แม็กกัฟ ชายวัย 40 ปีผู้รู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายจากการหย่าร้าง ที่ได้พรากเอาลูกสาวของเขาแชนนอนไปอยู่กับภรรยาเก่า เมื่อมีโอกาสเขาจะกลับไปหาแชนนอนเสมอ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันประสาพ่อลูก และวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่เขาจะต้องย้ายไปทำงานไกลจากเธอถึง 1,500 ไมล์ แมทธิวอยากใช้เวลาอันมีค่ากับลูกสาวคนเดียวของเขา ในทริปตกปลา 2 วัน 1 คืน ทริปตกปลาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การพักผ่อนของเขากับแชนนอนเท่านั้น แต่มันคือการสร้างความทรงจำอันงดงามของพ่อกับลูกสาว เขาเตรียมทุกอย่างเพื่อทริปสุดประทับใจนี้ รถขับเคลื่อน4ล้อสุดแกร่งของเขาพร้อมแล้ว ยางอะไหล่2เส้น น้ำ 20 ลิตร อาหาร เต็นท์ ไฟ และโทรศัพท์มือถือพร้อม เขามั่นใจว่าสามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่เขาคิดผิด เพราะในดินแดนแห่งนี้ มนุษย์ไม่ใช่ผู้คุมเกม
การเดินทางในวันแรกสนุกสนานตามประสาพ่อลูก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพียงแต่โอเอซิสแหล่งน้ำกลางทะเลทรายที่ควรจะเป็นสวรรค์สำหรับการตกปลา มันกลับเงียบเชียบผิดปกติ ราวกับทุกชีวิตได้หลบหนีไปจนหมดสิ้น วันแรกทั้งคู่ไม่สามารถตกปลาได้แม้แต่ตัวเดียว พวกเขาตกลงตั้งแคมป์อยู่ริมบึงในค่ำคืนนั้น เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ควรต้องกลับบ้านแล้ว แต่เพราะตั้งแต่มาถึงสองพ่อลูกยังตกปลาไม่ได้เลย แววตาอันผิดหวังของลูกสาวทำให้ผู้เป็นพ่อรู้สึกว่าทริปนี้มันไม่ประทับใจลูกของเขาเสียแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ
แมทธิวรู้สึกผิดกับการทำให้ลูกสาวผิดหวัง เขาจะไม่ยอมให้เธอต้องกลับบ้านมือเปล่ายังขาดความสนุกแน่นอน แมทธิวจึงตัดสินใจยังไม่กลับบ้าน เขาขับรถอ้อมไปยังจุดตกปลาอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปอีก 50 ไมล์ โดยมั่นใจว่าจะต้องจับปลาได้อย่างแน่นอน แต่เขาคิดผิด เพราะทะเลทรายแห่งนี้ไม่เคยให้โอกาสใคร Great Victoria Desert มันกว้างใหญ่กว่า 100,000 ตารางไมล์ อุณหภูมิสูงกว่า 45 องศาเซลเซียส และมันกำลังรอการตัดสินใจที่ผิดพลาดของใครบางคน หลังจากขับไปได้ไม่นาน ยางรถเส้นแรกก็ระเบิดออก แต่เขาเชื่อว่ารถขับเคลื่อน4ล้อของเขายังไหว แมทธิวเปลี่ยนยางแล้วไปต่อ ไม่กี่ไมล์ต่อมา อีกแล้ว ยางเส้นที่สองระเบิดอีก ดวงอาทิตย์กำลังแผดจ้า อุณหภูมิพุ่งขึ้นถึงกว่า 45 องศาเซลเซียส แมทธิวเริ่มสงสัยว่าการตามหาบ่อน้ำแห่งใหม่นี่มันคุ้มค่าจริงหรือ เขาเปลี่ยนยางอีกครั้งและขับต่อไปอย่างเป็นกังวล บ่ายแก่ๆ สองพ่อลูกอยู่ลึกเข้าไปในทะเลทรายกว่า 60 ไมล์ ไม่มีร่องรอยของบ่อน้ำ ไม่มีร่องรอยของถนน เส้นทางหายไปและไร้ทิศทาง ในขณะที่แสงแดดค่อยๆลับขอบฟ้า แมทธิวรู้ว่า
เขาหลงทางเสียแล้ว ในที่สุด แมทธิวตัดสินใจยกเลิกภารกิจตกปลา และตั้งใจจะพาลูกสาวกลับบ้าน แต่แล้ว อีกครั้ง ยางเส้นสุดท้ายที่มีก็ระเบิดออก ยางอะไหล่หมดแล้ว สองพ่อลูกติดอยู่กลางทะเลทรายที่ไหนสักแห่ง ที่พวกเขาก็ไม่รู้จักในช่วงเวลาใกล้ค่ำในใจของแมทธิวรู้ดีว่า นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอันตรายถึงชีวิต และพวกเขาต้องจอดนอนอีกคืนหนึ่งในบริเวณนั้นเอง
วันรุ่งขึ้น แมทธิวไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจปล่อยลมยางด้านหน้าให้แฟบลง เพื่อแบ่งเบาภาระยางหลังที่แบนสนิทไปแล้ว รถค่อยๆ คลานไปด้วยความเร็ว 5 ไมล์ต่อชั่วโมง ท่ามกลางอากาศที่ค่อยๆ ร้อนขึ้น จนเมื่อใกล้เที่ยงวัน อากาศก็ทะลุถึง 45 องศาเซลเซียสอีกครั้ง แล้วบ่ายของวันนั้น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดจนเกิดไฟไหม้ ไฟลุกลามไหม้ตัวรถอย่างรวดเร็ว รถคันเดียวที่เป็นทางรอดของพ่อลูกคู่นี้กำลังกลายเป็นกองเพลิง และมันกำลังจะระเบิด แมทธิวรีบพาแชนนอนลงจากรถและถอยห่าง พวกเขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งมองดูรถคันเดียวที่จะพาพวกเขาออกจากนรกแห่งนี้ไหม้เกรียมเป็นเถ้าถ่าน สิ่งของทุกอย่างหายวับไปกับเปลวเพลิง เหลือเพียงผ้าคลุมเต็นท์บางๆ อาหารกระป๋องไม่กี่กระป๋อง น้ำ2 ลิตร และโทรศัพท์มือถือที่ไม่มีสัญญาณ ทั้งหมดนี้สำหรับสองชีวิตที่ติดอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ พวกเขาเอาผ้ามาทำเป็นเต็นท์เพื่อหลบแดด สองพ่อลูกหลบอยู่ในเต็นท์เล็กๆ กลางทะเลทราย ดื่มน้ำและทานอาหารเท่าที่มีได้คนละนิดคนละหน่อย จนผ่านวันที่2 3 และ 4 น้ำเริ่มหมด อาหารเริ่มหมด แชนนอนเริ่มมีอาการขาดน้ำ ผิวแห้งตึง ปวดหัว เวียนหัว แมทธิวยอมอดน้ำเพื่อให้ลูกสาวได้ดื่ม เขาเริ่มโทษตัวเอง ฉันเป็นพ่อที่แย่ที่สุด
ความรักที่เขามีให้กับลูกทำให้แมทธิวคิดหาหนทางที่จะออกจากทะเลทรายแห่งนี้ไปให้ได้ เขาออกเดินวนเวียนไปรอบๆเต็นท์ในระยะที่พอเดินไหว ฝ่าความร้อนระอุ ไม่นานเขามองเห็นหอคอยสูงอยู่ไกลออกไป ที่นั่นน่าจะมีสัญญาณโทรศัพท์ เขากลับมาที่เต็นท์แล้วพาลูกสาวที่อ่อนแรงเดินฝ่าทะเลทรายกว่า 4 ชั่วโมง เพื่อไปยังหอคอยแห่งนั้น เมื่อไปถึงแมทธิวคิดว่าถ้าปีนขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดเท่าที่จะทำได้ น่าจะมีสัญญาณให้โทรขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อปีนขึ้นไปมันก็ไม่มีสัญญาณแม้แต่น้อย เขาได้แต่เกาะเสาและตะโกนออกไปอย่างคนสิ้นหวัง ตอนนี้เขาหมดหนทางจริงๆแล้ว ในคืนนั้นอากาศหนาวเย็นจนแทบแข็ง แมทธิวก่อไฟและกอดลูกสาวไว้แน่น ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นผ้าห่ม เขาไม่ยอมหลับ เพราะกลัวว่าหากหลับไปลูกสาวอาจจากไปตอนไหนก็ได้ จนเข้าสู่วันที่ 5 ของการหลงอยู่กลางทะเลทราย สองคนพ่อลูกที่นอนหลบแดดอยู่ในเต็นท์เก่าๆ ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงที่ทั้งสองคนเฝ้าคอยมาหลายวัน มันคือเสียงของเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย สองพ่อลูกวิ่งออกไปตะโกน และโบกไม้โบกมืออย่างสุดแรงเท่าที่มีเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เราอยู่ตรงนี้ ทั้งสองรู้ว่ามันคือโอกาสเดียวของพวกเขา แต่แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านไป โดยไม่เห็นทั้งสองคน แมทธิวพยายามจุดไฟส่งสัญญาณ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว ช่วงเวลานั้นเองที่แมทธิวรู้สึกว่าทุกอย่างจบสิ้น
เข้าสู่วันที่ 7 น้ำและอาหารหมดลง ไม่มีอะไรเหลือ เชนนอนแทบไม่มีแรงพูดได้แต่นอนหายใจรวยริน แมทธิวหมดหนทาง เขาคิดถึงสารคดีที่เคยดูว่า เลือดสามารถดื่มแทนน้ำได้ เขาตัดสินใจจะกรีดเลือดตนเอง เพื่อให้ลูกสาวได้กินแทนน้ำ แต่มีดที่มีมันก็ทื่อเกินกว่าจะกรีดเขาได้ เลือดมันเลยไม่ยอมไหลออกมาอย่างที่เขาคิด นี่คือจุดจบของเราพ่อลูกใช่ไหม พวกเขายอมจำนนกับชีวิต ได้แต่นั่งกอดคอร้องไห้กันเพื่อรอความตาย
จนในคืนวันที่ 8 ของการติดอยู่กลางทะเลทราย แมทธิวลืมตาขึ้นกลางดึก พบว่าตัวเองและลูกยังไม่ตาย เขาเกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกเฮือกหนึ่ง แมทธิวลากตัวเองไปตามพื้นทรายอย่างไร้จุดหมาย เพื่อมองหาอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขารู้แต่ว่าต้องรองไปตรงนั้น แมทธิวคลานไปเรื่อยๆ ไม่นานเขาสังเกตเห็นที่พื้นทรายเหมือนมีร่องรอยล้ออะไรบางอย่าง เขาหวังว่ามันจะเป็นล้อรถอย่างใดอย่างหนึ่ง แมทธิวรออยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน โดยคาดหวังว่าน่าจะมีรถของใครผ่านมาตรงนี้บ้างจากร่องรอยที่เห็น อีกครู่ใหญ่ๆในความมืดของคืนนั้น จู่ๆ ก็มีแสงไฟสองดวงปรากฏขึ้น ไม่ไกลจากจุดที่เขานั่งอยู่ แมทธิวพยายามยืนขึ้นและตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย พวกเราอยู่นี่ ช่วยด้วย รถคันหนึ่งกำลังมุ่งตรงมาหาเขา แต่แล้วมันเลี้ยวกลับออกไปอีกทาง เขาตกใจมาก รีบวิ่งตามไปสุดชีวิตอย่างไร้เรี่ยวแรง พร้อมตะโกนให้ดังขึ้นอีก ช่วยด้วย เราอยู่ตรงนี้ แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในวินาทีนั้นเอง รถคันนั้นก็วกกลับมา มันวิ่งตรงมาทางแมทธิว ดวงไฟสองดวงเดิมส่องตรงมาทางเขา เสียงเครื่องยนต์แห่งความหวังค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง หลังจาก 8 วันในนรก Outback แมทธิวและแชนนอนได้รับการช่วยเหลือ แพทย์ที่ให้การรักษากล่าวว่า ถ้าเจอพวกเขาช้ากว่านี้อีกไม่กี่ชั่วโมง แชนนอนคงเสียชีวิตไปแล้ว นี่คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง หลังการรอดชีวิต พวกเขามาทราบเรื่องในภายหลังว่า หลังจากที่พ่อลูกทั้งสองไม่กลับมาบ้านตามเวลาที่กำหนด แม่ของแชนนอนรู้แล้วว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เธอไปแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้ช่วยค้นหา แต่เนื่องจากพื้นที่ Great Victoria Desert ที่อยู่ในเขตที่เรียกว่า Outback นี้ มีบริเวณกว้างมาก และไม่รู้พิกัดที่แน่นอนของทั้งคู่ และพวกเขาเคลื่อนย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆทำให้การค้นหาทำได้ยาก และจุดที่พบทั้งคู่ ก็เป็นจุดที่อยู่ลึกเข้าไปกลางทวีป ไม่ค่อยมีคนผ่านเข้าไป จึงถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จริง ๆ ที่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ทันเวลา หลังการรอดชีวิต ความผูกพันระหว่างพ่อและลูก ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม พวกเขายังไปตั้งแคมป์ด้วยกัน ท่องเที่ยวด้วยกัน และตกปลาด้วยกัน แต่คราวนี้แมทธิวจะไม่เข้าไปในพื้นที่ห่างไกลอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้จากบทเรียนราคาแพง ที่เกือบต้องเอาชีวิตตนเองและคนที่รักไปทิ้ง และมันคือข้อพิสูจน์ที่ว่า ความรักของพ่อเป็นพลังที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดก็ตาม ทุกคนอาจต้องเผชิญกับทะเลทรายในรูปแบบต่างๆ ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากในชีวิต ปัญหาในครอบครัว หรือการต่อสู้กับตัวเองในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด สิ่งที่จะพาเราผ่านพ้นไปได้ คือความรักที่เรามีให้กับตนเอง และคนสำคัญของชีวิต จงจำไว้ว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ยังมีแสงแห่งความหวังรอคอยอยู่ เพียงแต่เราต้องไม่ยอมแพ้ในการมองหามันเท่านั้น